I have a pen. I have pineapple. Oh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงเอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนี่เราสู่ attempt Z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่ชื่อว่า ppap Obby นะครับผมนะก็เป็นเพลงที่เขาเลิกเล่นกันไปแล้วทุกวัน <laughs> เราเพิ่งได้มาเล่น map นี้นะครับผมซึ่งเป็นเพลงไม่รู้ว่าสมัยนี้เขายังเขายังฟังกันอยู่หรือเปล่าไม่พูดถึงสมัยเลยเหรอวะ <laughs> เพิ่งผ่านมาหลายเดือนเลยดิโอเคครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งจะมีคุณลุงคุณคุณลุงคุณลุงหนวด <laughs> คุณลุงหนวดเนี่ยครับถือปากกากับอะไรเดี๋ยวเขาเรียกว่าแอปเปิลเนาะ ppap ผมก็นะช่วงนั้นก็ไม่อยากโดนล้างสมองครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยเกือบพาเราตกตรงนี้นะครับผมเราผ่านมาน่าจะเป็นเปลือกเปลือกใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเปลือกของของอ่าสับปะรดตรงนี้ก็น่าจะเป็นเปลือกของแอปเปิลแอปเปิลดูแอปเปิลแอปเปิลสีแดงเนี่ยครับแล้วตรงนี้ล่ะ <laughs> สีม่วงนี่ไม่น่าเกี่ยวแล้วเนี่ยโอ้แล้วมีที่เหยียบสีม่วงครับก็ดูไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยครับเพราะว่าเราได้ผ่าน map ที่มันยากกว่านี้มาแล้ว <laughs> นี่ครับผมมาดูกันเลยเดี๋ยวตอนนี้น่าจะเป็นน้ำแข็ง <laughs> ไม่รู้อะเรียกเป็นน้ำแข็งไปก่อนมันก้อนเหมือนน้ำแข็งนี่ <laughs> คุณลุงครับดูคุณลุงก่อนตัวเบิ่มเลยนี่ครับถือปากกากับแอปเปิลรอเราแอปเปิลยักษ์นี่ครับตรงนี้มัชเมลโล่มัชเมลโล่หลากสีมัชเมลโล่ก็มา <laughs> มันเป็นแท่งเหมือนมัชเมลโล่เนี่ยครับแล้วตรงนี้ล่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไม่น่าใช่เนี่ยครับโอ้แล้วมีสีแดงเนี่ยครับตรงนั้นมีอุโมงค์อุโมงค์เนี่ยครับอุโมงค์เอ้า <laughs> อุโมงค์สับปะรดเนี่ยครับโอ้โหแล้วมันติดได้ไงเนี่ยบ้าเลยแล้วยังโอ้มันไม่เหยียบเนี่ยโอเคโอเคโอเคโหแล้วบอกอย่างนี้แต่แรกก็ดีแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ยมันรูปร่างเหมือนอะไร <laughs> เหมือนเสื้อเนี่ยเหมือนเสื้อตรงนี้คือพายเหรอมันเหมือนสปริงมากกว่านะเนี่ย <laughs> เหมือนสปริงเนี่ยครับอ่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยครับด่านคฤโหดสุดยากเราก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมตรงนี้น่าจะเป็นไส้แอปเปิลเออไม่ใช่ไส้สับปะรดเนี่ยครับ P P A P ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่าเรียบร้อย save เนี่ยครับตรงด้านหน้านี่คืออะไรเนี่ยดูดู <laughs> ซากผู้เสียผู้เสียชีวิตเนี่ยครับด้านล่างโอเคมันเหยียบได้เนี่ยครับนึกว่ามันไม่เหยียบเนี่ยอ่าตรงนี้มี Pen Pen pineapple apple <laughs> มีสามอย่างเนี้ยเป็นรูปแต่ก็ map ก็น่ารักดีเนี่ยครับโอเค ไปต่อไปต่อ อ่าเรียบร้อยครับจุด save ตรงนี้เป็นอุโมงค์อะไรเนี่ยอุโมงค์กาลเวลา โอเค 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 สบายสบาย <laughs> แบบอะไรนะไอ obby obby อ่ะไอหลายๆด่านอ่ะเราก็ผ่านมาแล้วครับเจ็บมาเยอะครับแค่นี้ไม่ไม่ระคายเคืองเราเนี่ยโอเค ในที่สุดเราก็มาถึงตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้มันเป็นดาวดาวล่องหนเนี่ย ดาวกี่แฉกเนี่ย หนึ่ง หกเจ็ดแปดดาวแปดแฉก โอเคตรงนี้สีเขียวสีม่วง สีเหลือง save ผีผีเอผีตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง I have a pen I have an apple อุ้ยลงท่ออ๋อนึกว่าลงท่อท่อมาริโอเนี่ย แล้วไปตรงไหนต่อเนี่ยอ๋อลงท่อจริงๆด้วยท่อมาริโอเนี่ย โอเคมีท่อมาริโอให้ลงด้วยตรุดตรุดตรุด ตุ๊ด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  เฮ้ยโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบเกือบไม่ดูเนี่ยครับตรงนี้ โอเคลูกศรชี้ไปทางหน้า เราก็ไปด้านหน้า ไปทางหน้า ทางหน้าเลยโอเคสไลเดอร์ อ่าตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ แบบนี้ก็เหมาะสำหรับน้องๆเนาะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ save อ๋อนี่มันสีเหมือนช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลตน่ากิน
ว้าว
อ่าเราเจอแม่สาวน้อยแล้วโอ้ว่าไงแม่สาวน้อยสบายดีไหม
ฉันก็เพิ่งมานี่แหละ
<laughs> ไปดิแม่สาวน้อยถ้าแม่สาวน้อยไม่รีบไปผมจะไปยังไงล่ะเนี่ย โอเค
เดี๋ยวฉันรีบไปให้นะ
<laughs> พากย์เสียงผู้หญิงนี่แบบตลกตัวเองมากเลยเนี่ยไปเร็ว ผมจะตามแม่สาวน้อยคนนี้ไปเนี่ยดูเขาว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย เออไปสาวน้อยเราไปคนละทางนะไม่ได้มันต้องไป ต้องเหยียบสองด้านเนี่ย เอาเหยียบด้านเดียวก็ได้นี่ว่ะผมนึกว่าแบบ กระโดดแบบสลับไปสลับมาเนี่ยโอเค อ๋อนี่มันผลไม้นี่มันน่ากินมากเลยอ่ะดูนี่สิ มันเหมือนสับปะรด และนี่ละมันเหมือนอะไรเนี่ย <laughs> มันเหมือนจิ๊กซอว์มากเลยอ่ะโอเค ไปแล้ว ด้านหน้านี่มีอะไรเนี่ย เหวนะเหวโอ้โห <laughs> เพิ่งบ่นว่ามันง่ายเนี่ยตกได้ไงเนี่ย โอเค ถือว่า ซอฟๆไปเนี่ยเมื่อกี้ประมาทนิดนึงเนี่ยการประมาทไม่ใช่เรื่องดีเนี่ยน้องๆ อันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมมันอุ้ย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 อ๋อมันเด้งดึงเด้งดึงได้ นี่มันสับบันไดครับบันได บันไดสับปะรดเนี่ยสีเหลือง
ว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันกะระยะไม่ได้แล้วมันตกได้ไงเนี่ย โอเค มันในสับปะรด เลี้ยว ผมลืมแบบลืมโดดเนี่ยครับลืมโดดเมื่อกี้นี่อุ้ยมันไหลด้วยเฮ้ยมันไหลอ๋อผมว่าแล้วเมื่อกี้ผมกะไม่ได้เนี่ยมันไหลนี่เองเฮ้ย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  เฮ้ยมันไหลย้อนกลับด้วยโอ้โหแล้วเพิ่ง เพิ่งบอกว่ามันมันง่ายนะแล้วเมื่อกี้มันไหลย้อนกลับนั่นจะไปไงเนี่ยมีหน้ายิ้มด้วย เฮ้ยแกไม่ผ่านตรงนี้หรอกโอเคครับเรา เราจะต้องไป ประชันหน้ายิ้มอุ้ย ได้ไงเนี่ยเฮ้ยเริ่มจะยากเลยครับคุณผู้ชม เริ่มจะยากแล้วเริ่มจะยากแล้วเราต้อง นิ่งๆเข้าไว้เมื่อกี้นี้ประมาทไปหน่อย อ่าตรงนี้มันไหลฮะตรงนี้มันไหลปึ๊บโอเคปึ๊บโอเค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 มันไหลกลับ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 มันไหล <laughs> เรียบร้อยครับผ่านมาได้แล้วอ่าตรงนี้มีผัก <laughs> ดูยังไงเป็นผักเนี่ยฮะมันสีเขียวเดฟ ผักสองสี โอเคเรียบร้อยนี่กล่องอะไรเนี่ย ด้านหน้า มีกล่องสองสีแมปน่ารักมากเลยเนี่ย อ่า แอปเปิลมันไส้แอปเปิลเหรอ น่ากินเนี่ยดูหน้าแอปเปิลนี่แกมาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ยโหมันธรรมดาอยู่แล้วนะคุณแอปเปิล ผมเจ็บมาเยอะครับคุณ ตรงนี้น่าจะไหลไหลลื่น ไหลลื่นโอเคครับตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อแอปเปิล เนื้อแอปเปิลเอ้ยอุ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 ้ยตกตกตกไปทางลัด <laughs> นึกว่าจะไปทางลัดได้เนี่ยครับ แหมการประมาทไม่ใช่หนทางที่ดีเนี่ยอุ้ยตรงนี้เอ้าเฮ้ยผ่านเฉย ผ่านเฉยนะครับอ่าและประตู ประตูสามสีอีกแล้วไป <laughs> ผมนี่เสียงดวงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนี่ย ประตูสามสีเมื่อกี้สีเงินไม่ได้เนี่ยไปสีเขียวสีเฮ้ยสีสีเหลืองสีเหลือง โอเค สีเหลืองก็น่าจะเป็นสีเงินเนี่ย ธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> ประตูสามสีดีมันมีแค่สองอันเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นแบบ เอ่ออะไรนะฟันนี่ออปปี้อ่ะน่าจะ สามสี่บานนี่เนี่ยโอเคครับผ่านมาได้อย่างง่ายดายเนี่ยอ่าตรงนี้เป็นบันไดเล็กเนี่ย ตรงนี้เป็น โอเคค่อยๆครับค่อยๆอ่าเรียบ <laughs> จะบอกว่าเรียบร้อยเลยเนี่ยตกได้จังไหนเนี่ย เฮ้ยมันแสดงว่าถ้าเรา ตรงนี้เนี่ยน่าจะเหยียบไม่ได้เนี่ยสีสีม่วงอ่อน ผมเข้าใจละเอ้า ตกได้ไงเนี่ย ตรงนี้ฝั่งนี้น่าจะสีม่วงเข้มนะครับเหยียบได้แต่ว่าทางลงนี้น่าจะเป็นสีม่วงอุ้ยกับอุ้ย What เราต้องร้อง พี พี เอ พี ไปด้วยใช่ไหมเนี่ยถึงจะผ่าน เห็นหน้าลุงแล้วน่ารักมากเลยนะคุณลุง นะไม่เหมือนกับคนใน เอ็ม วี เนี่ย พี พี เอ พี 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 เอ พี โอเค นะครับเราจะไปฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นน่าจะลงได้ใช่ไหมนั่นไงโอเค เรียบร้อยตัวนี้คืออะไรเนี่ย เปลือกเหรอ เปลือกเหรอ ปีนตรงนี้ได้ไหม ผมก็ปีนตรงนี้ผมว่า <laughs> น่าจะง่ายกว่าไปปีนตรงปลายๆมันนะโอเคครับ นี่ได้เป็นเปลือก เปลือกแอปเปิ้ล อ่าในสุดเราก็เข้ามาในกรงแล้ว กรงดูยังไงเป็นกรงเลยมันเป็นระเบียงครับอุ้ย รู้สึกว่าบันไดมันจะหายไปด้วยนะเวลาเราเหยียบเราต้องรีบเดินครับรีบเดินรีบเดินครับรีบโดนรีบเดินรีบเดิน โอเคครับรีบเดินรีบเดิน เดี๋ยวบันไดมันจะหายไปจนหมดเนี่ย อ๋อเรามาถึงด้านหน้าด้านหน้าคนลุงอีกครั้ง ด้านหน้าคนลุง พี พี เอ พี ผมไม่รู้จักชื่อ <laughs> รู้แต่เขาร้องเพลงนี้ พี พี เอ พี ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง I have a pen เฮ้ยเราเจอน้องสับปะรดแล้วนะครับเย้สู้ตาย น้องสับปะรดเนี่ยโอเคตรงนี้สีเขียวอ่อนน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งกระดุงกระดิ่งจักกระดุมจักกระดิ่มจักกระดุม ได้อีกแล้ว โอเค bye อ่ามีการ bye bye ด้วยในทางในช่องแชทตรงไหนเนี่ยฝั่งนี้เนาะ P P A P ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงโอ้ยโอ้โห รีบมากไม่ได้นะเราต้องใจเย็นเนี่ย P P A P ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง I have a pen I have an apple oh apple pen I have a pen I have pineapple oh pineapple pen apple pen pineapple pen pen pineapple apple pen ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึง ตกได้ยังไงเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ตรงนี้สีแดงสีแดงนี่เหยียบไม่ได้ใช่ไหม สีแดงนี่เหยียบไม่ได้เราก็ต้องโดดข้ามไปเนาะโอเคครับค่อยๆ I have a pen I have pineapple pineapple pen โอเคครับโดดมาเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆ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 เราจะต้องพิชิตคุณลุงให้ได้เราต้องขึ้นไปบนปลายปากกา Pineapple pen โอเคครับเรียบร้อยตรงนี้น่าจะไม่ไม่ให้แตะนะ อ่าง่ายๆสบายๆตรงนี้เนี่ย อันตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อสับปะรดเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนสี เฮ้ยโอ้ยตกใจ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่แน่ โอ้แล้วมาถึงผักอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นส่วน อันนี้แอปเปิลแอปเปิลเขียวเหรอสีแอปเปิลมีสีเขียวด้วยเนี่ย
Wow.
แต่ผมไม่เคยกินนะผมเคยกินแต่สีแดง โอเค เรียบร้อยครับผ่านตรงนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไหลมันไหลอุ้ยตกใจ <laughs> มันไหลครับมันไหล ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โห โอ้โห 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 <laughs> ตกจนได้ โอ้โห เราต้องใจเย็นเนี่ยโอ้มันไหลอะมันไหล มันไม่ไหลนี่หว่าผมนึกว่ามันไหลโอ้เราคิดไปเองครับ อ่าเราจะต้อง ฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้ พิชิตพายแอปเปิลเพน เรานี่แหละคือราชาแห่งแอปเปิลและสับปะรด ราชาแห่งแอปเปิลและไอเราเจอน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนสีอ่ะ ทำไมมันเปลี่ยนสีอย่าเปลี่ยนสีอย่างนั้นสิ ฉันกลัว โอเค โอ้ยโอ้โหเกือบเกือบไปครับเกือบไป เกือบไปโอเค ตรงนี้คือ คืออันยังเนี่ย แล้วมันเฮ้ยโอเคมาไหนวะเนี่ย <laughs> วาร์ปมาไหนเนี่ย เกียร์ save ก่อนครับ ตรงนี้มี มีเลเซอร์มีท่อ อะไรล่ะ <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีเนี่ย เรามาขึ้นวาร์ปปั๊บโอเคมาถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันเฮ้ยนี่มันปากคุณลุงนี่ว่ะคุณลุงแลบลิ้นด้วยโอ้โหมีลิ้นลิ้นคุณลุงเนี่ยน่ารักมากเลยแอปเปิลเพนขอจุ๊บทีจุ๊บหมกจุ๊บหมกไต่หน้าเลยไต่หัวคุณลุงด้วย <laughs> อ๋อตรงนี้เป็นน่าจะเป็นไส้สับปะรดไส้สับปะรดนั่นไง มันตกได้จังไหนเนี่ย <laughs> ไส้สับปะรด แอปเปิลเพน pineapple pen pen pineapple apple pen ตัวนี้น่าจะแต่สีสีน้ำเงินไม่ได้เนาะ โอเคครับโอ้โหผมว่าอะไรไงเพิ่งบอก <laughs> เพิ่งเดาเนี่ยเพิ่งเดาโดนเฉยเลย โอเค โอ้โห เรารีบไม่ได้เรารีบไม่ได้เนี่ยเริ่ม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 จะยากขึ้นนิดนึงแล้วเนี่ย pen pineapple apple pen pen pineapple apple pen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  เรียบร้อยผ่านมาได้ เดี๋ยวไม่มีอะไรที่ เราจะไม่ผ่านมาได้ถ้าเราตั้งใจเนี่ย
Wow.
ถ้าเราตั้งใจ อันนี้คืออะไรเนี่ย แตะแดงๆไม่ได้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงปลายปลายปากกาคุณลุงแล้วตรงนี้มีสับปะรดด้วยเรากลับมาเจอน้อง <laughs> ว่าจะแวะมาทักทายซะหน่อย แวะมาทักทายน้องสับปะรดนะครับ น้องสับปะรดเราเฮ้ยสวัสดีค่ะโอ้โหมีหลับตาปิ๊งปิ๊งมีรูปหัวใจด้วยสวัสดีค่ะมาถึงนี้ตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ก็แบบว่าผมเก่งอะนะน้องสับปะรด ธรรมดาฝีมือของผมมันเจ็บมาเยอะ <laughs> ต้องบอกว่าเจ็บมาเยอะอุ้ยผมรู้สึกว่ามันหายด้วยนะอุ้ยโอ้โห มันหายด้วยครับผม โอเคตรงนี้น่าจะเป็นบันไดธรรมดาธรรมดา อ๋อ ลงลงไปเลยได้ไหมเราจะต้องจะลงอุ๊ยไม่ได้ครับทางนี้ไม่ได้ต้องลง อ๋ออย่าคิดมักง่ายนะครับน้องๆ <laughs> อย่าคิดมักง่ายเหมือนพี่นะ อ่า เราต้อง ไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอุ้ย โดนสีแดงไม่ได้ ก็ว่าแล้วมันขีดไว้ทำไมเนี่ย นะครับโอเคไปเลย ไปกันเลย ไปเลยแล้วมันดูแบบเหมือนมันเหมือนมันลึกนะครับเราต้องดูดีๆนะ เหมือนมันแบบมันไม่มีจุดตัวตนอยู่นะครับสายตาระดับสายตาเราต้องดูดีๆโอ๊ยแบบนี้อีกแล้วเดี๋ยวตกเหว ไม่ไม่ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปสวัสดีน้องแอปเปิ้ล จะรออยู่นะรีบมา โอเคครับเราต้องรีบไปหาน้องแอปเปิ้ลนะ น้องแอปเปิ้ลน้องแอปเปิ้ลนั่งรออยู่ โอเคตรงนี้น่าเป็นเปลือกแอปเปิ้ลเอ้ยน้องแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแดง เฮ้ยพี่มาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อแน่นอนน้อง พี่เป็น professional professional <laughs> ในการกระโดดอยู่แล้วนะ โอเคครับ มาเรากลับไปเจอ น้อง สับปะรดอีกแล้ว
Wow.
Apple Pen Pineapple Pen Pineapple นี่น่าจะแปลว่าสับปะรดใช่ไหม <laughs> พอดี นะพี่ไม่เก่งภาษาปากีส <laughs> โอเคมาแล้ว โอเคเอ้า <laughs> มันตกได้ไงเนี่ย <laughs> เมื่อกี้นี่ save เรียงโอเคครับตรงนี้ โหสับปะรดนี่น่ากินมากเลยเนี่ยครับ อ๋อ ก็ไม่รู้ว่า มันให้เหยียบตรงกลางได้อ๋อในที่สุดเราก็เจอหน้าคุณลุงที่แลบลิ้นอีกแล้วไปครับด้านตรงนั้นมีดอกมาอุ้ย What <laughs> ตกได้จังใดเนี่ย ตกได้ไง แล้วมันให้ปีนยังไงครับคุณผู้ชมโอเคให้ปีนยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันให้ปีนธรรมดาเหรอ โหเราไปโดดเนี่ยครับอ๋อมันให้ปีนธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยรีบไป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 เร็ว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 อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอ้า เอ้า มันไปไงเนี่ย โอเคครับตรงรีบไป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 มันหายแล้วมันหายแล้วมันหายแล้วคุณผู้ชมมันหายแล้วมันหายแล้วมันหายแล้วหายแล้วโอเค โอเคครับตรงนี้ดอกไม้มันมีมีกลีบกลีบดอกไม้มันบังไว้เนี่ยแต่ว่าเราสามารถเดินผ่านได้ อ่า
Wow.
ข้ามแบบข้ามอ่าเราเจอน้อง แอปเปิลแดงสวัสดีค่ะน้องแอปเปิลแดงหน้าแดงเชียว ว่าไงจ๊ะน้องสาวอ้อยขาดนะชิบหายแล้ว <laughs> เราต้องรีบไปนะคุณลุงรอเราอยู่คุณลุง ผมจะพิสูจน์ให้รู้ว่า ผมจะเข้า วงการ Pineapple Pen Pineapple Pen ใช่ไหม อืม มันนานแล้วอะมันนานหุ้ยมันหมุนได้ด้วยเนี่ยหมุนได้ด้วย ผมจะเข้า วิถีของคุณลุงให้ได้ผมจะพิสูจน์ให้คุณลุงดู โอเคครับเรียบร้อย น่าจะเซฟแล้วตรงนี้คืออันอย่างเนี่ยอุ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหเกือบมันไหลดีว่ะ โอเคครับตรงนี้สีฟ้านี่น่าจะเหยียบไม่ได้นะ อ่า อ่าโอเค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 เอา อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห ทำไมครับเรา เราอย่าใจร้อนเนี่ยครับ โอเค โอเคบ๊ายบายเอาแล้วโดนปากกาจิ้มอย่างนั้นนี่ยังยิ้มได้อยู่นะเนาะ แอปเปิลกับ อะไรนะสับปะรด <laughs> สับสนอยู่เรื่อยเลยเนี่ยโอเคตรงนี้มีดาวครับดาว
Wow.
ดาวแปดแฉก ดาวแปดแฉก มีเสาด้วยน่าจะโดนเสาไม่ได้ใช่ไหม โดนเสาไม่ได้ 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 โดนเสาไม่ได้โอเคผ่านมาได้ สบายสบายโหมียิ้มแล้วสวัสดีค่ะน้องแอปเปิ้ล ทำเสียงน่ารักด้วย เรามาถึงน้องแอปเปิลแดงแล้วนะครับเราจะเข้าไปในอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโอเคครับใกล้แล้วใกล้แล้วเรามาใกล้คุณลุงแล้วตรงนี้เราอยู่ระหว่างวางขาของคุณลุง <laughs> เรามาอยู่โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยมันไหลมันไหลเฮ้ยมันไหลได้ไงเนี่ย อู้เกือบเกือบเกือบไปนะคุณผู้ชมโอเคโอเค โอเค โอเคเอ้ยอุ้ยโดดไม่ได้ อ่านี่มัน ลูกชิ้นบาร์บีคิวนี่หว่าอ่าเจอมัชเมลโล่ครับด้านหน้า มัชเมลโล่น่ากินจังเลย อุ้ยอุ้ยนึกว่าเหยียบสีเขียวไม่ได้ตกใจนะครับ โอเคโอเค โอเค ใกล้ละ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 เราใกล้จะเข้าไปสู่วิถีของ ppap แล้ว ppap พี พี เฮ้ยโอเคมันมีสองสีตกใจไง ใกล้จะไปถึงแล้ว สวัสดีคุณลุงตอนนี้มาถึงแขนคุณลุงแล้ว ตกได้ไงเนี่ย เอ้ยต้องดูครับคนตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับอ่า
Wow.
เราอยู่ที่หนึ่งแล้ว โอเคสวัสดีคุณลุง อ่า รอด้วยรอด้วย รอด้วย ในที่สุดเราก็บรรลุ บรรลุ ถึงไหมถึงไหมเป็นเกมแรกที่เล่นจบหรือเปล่าโอเคครับผมเนี่ย อ่าในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเอ้ยมีคนยิ้มด้วย Welcome to the winner โอ้แล้วฟันฟันแหลมเปียบเลย โอ้ธรรมดาอันนี้คืออะไรเนี่ยแฮทอันนี้ลบหมวก มันเลือกหมวกได้เหรอ มันเลือกไงอ่ะ speed อันนี้มีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
What?
เฮ้ยโอ้มันเลือกเลือกหมวกได้เหรออยากได้หมวกอ่ะ อ๋อมันถ้าอยากได้นี่วิ่งไปลบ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  โอเค ลบสลานเฉยเฮ้ยเดี๋ยว ผมนะผมผม ไม่ใช่ลบออกทั้งผมเนี่ยไม่เอา โอ้ ตรงนี้มีปีกครับโอ้ขอปีกสีดำได้ไหม ปีกครับใส่ปีกโอเคโอ้รอรอแต่หัวล้านเนี่ย เฮ้ยมันต้องหาอะไรใส่ก่อนเนี่ย ตอนนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยอือโอ้วิ่งโคตรช้ามัน slow ไม่ เราเดินไปติด slow ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย speed เร็ว speed เร็ว เฮ้ยเลยเลยเลย เฮ้ยเลยเลยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เจ้าหมวกตรงนี้เฮ้ยเลยเลยเลยเฮ้ย speed ธรรมดาดิเฮ้ย เฮ้ย speed ธรรมดาโอเค ตรงนี้ไม่เอาหมวกไงลบหมวกลบหมวกเอาเอาลบไปทั้งหมดทั้งปีกเลยเนี่ย อ๋อหมวกสีขาวครับชอบผมชอบใส่ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็ใส่เขาใส่ปีกได้ไหม ปีกสีดำพอแล้วเท่แล้ว <laughs> เท่แล้วเนี่ยผม เฮ้ยมีมังกรว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยของเล่นเด็ก <laughs> มีคนมาปาดาวกระจายด้านบนหัวด้วยเนี่ยโอ้น่ารักมากเลย โอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่คือปีนไม่ได้ใช่ไหม save ดาว save อันนี้คือ paint your paint your save อ๋อเปลี่ยนสีเหรอ
Wow.
ไม่เอาสีนี้ อ๋อมันขึ้นมาแล้วมันแต่งตัวได้ใช่ไหมเนี่ย ผมไม่เคยเล่นด่านไหนที่มันจบสักที <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อ อันนี้คือ skill เหรอโอ้โหดูครับดูดูครับดู <laughs> ดูครับโอ้หนุกหนานเลยครับผมหนุกหนานเลยแบบนี้ เราจะไปหน้าหน้าคุณลุงหน้าคุณลุงครับหน้าคุณลุงหน้าคุณลุง พี พี เอ พี เราจะ เราจะไปแต่งหน้าคุณลุงกันนะ ไปแต่งหน้าอุ้ยอุ้ยตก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  ไปไม่ได้เหรอไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมติด ติดครับ อันนี้อะไรเนี่ยชาโดว์อ๋อเป็น พื้นที่เราเอาไว้ลองแล้วมันไปไม่ได้เฮ้ยมามาได้แล้วเว้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาครับเราจะใส่จมูกแดงให้กับคุณลุงเนี่ย จมูกแดงคุณลุงโอ้มันเข้าไปไม่ใกล้ๆไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยตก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 ตั้งหลักตั้งหลักก่อน โอเค แต่ตรงนั้นมีมีมีคนไม่มีคนไม่ไปแกล้งไปแกล้งไปแกล้ง ไปแกล้งคนไปแกล้งคน ตัวเองเข้ามาแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นลูกบอลเนี่ย นี่เป็นลูกบอลเนี่ยครับ ไปแกล้งคนแกล้งคน แกล้งคนนะ <laughs> แกล้งคนไม่เป็นไรเราจะมาช่วยไง เออเอาเอาติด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 เอาเอาโอ๊ยตาย ใช่เบย ใช่เบยอ่ะโอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ map ppap Obby นะครับผมเนี่ยก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะจะได้มี กำลังใจเวลาเราจะทำคลิปเนี่ยมีน้องๆบอกเฮ้ยสนุกมากเลยอย่างเงี้ยฮะพี่ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยทำคลิปดีกว่าอย่างเงี้ยเวลาอ่านเจอคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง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 พี่ก้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า
I'm left behind, obeyed the light, but always a